ขอต้อนรับเข้าสู่ Pop Up Channel กับตำนานเกมที่ทุกคนต้องพูดถึง หนึ่ง Half-Life กับเกมแนวยิง shooter เกมแรกที่เคยสัมผัสกับปืนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปืนจีจาร์จรวด missile โค้งตามเมาส์ หน้าไม้ ปืนหนอน และปืนดูดวิญญาณ กับด่านป้อมปราการนิวเคลียร์ กดทีไรนัวกันทุกที ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของ map ก็ต้องพุ่งตรงไปที่ป้อม กับการร่วมมือกันที่มีคำพูดว่า อย่ายิงผม นี่ผมเอง อะไรกันครับเนี่ย ร่วมมือกันเฉยเลย เป็นเกมที่นัวมากๆ คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่าศัตรูจะเกิดข้างๆคุณหรือไม่ เป็นเกมที่ทำให้เกิดศัตรูโดยแท้จริง บางทีก็ถึงกับหัวร้อนเพราะว่าโดนลุม และกับดักเซ็นเซอร์ระเบิดที่จะวางไม่ให้คนอื่นเข้าป้อมนิวเคลียร์ได้ จึงทำให้เกมนี้มีคำฮิตติดหูที่ทุกคนต้องพูดถึงด่านนี้ว่า ใครกดนิวเคลียร์วะ จึงทำให้เกมนี้เป็นตำนานกับเกม Half-Life สอง เกม Counter Strike เกมที่จะทำให้ในร้านเกมมีแต่เสียง กับคำพูดเหล่านี้
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน
ฮิตติดหูซะเหลือเกินกับยุทธวิธีหลากหลาย กับการดักซุ่มที่ดักรอจนหมดเวลา จนเพื่อนร่วมทีมด่า หรือจะวิ่งใส่ตั้งแต่ต้นเกมแบบไม่สนโลกกับปืนที่มีให้เลือกมากมาย แต่สุดท้ายก็ต้องแพ้ให้กับการมองจอจากทีมตรงข้าม ไอสัตว์รู้ได้ไง และที่สำคัญกองเชียร์มากมายจากเด็กที่รอเครื่อง สารพัดวิธีแนะนำไม่ว่าจะเป็นปืนนี้ดี โยนระเบิดไปเลย ดักรอปากทางเข้า พูดเหมือนรู้เห็นทุกฝีก้าวของศัตรู ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน จะแอบยังไงหรือจะบุกจากทางไหน ถ้ามีคนยืนข้างหลังหรือข้างๆคุณ คุณจะเหมือนมีกล้องวงจรปิดตลอดเวลา จึงทำให้เกมนี้เป็นต้นกำเนิดการมองจอเกิดขึ้นกับเกม Counter Strike สาม Starcraft สุดยอดเกมวางแผนแห่งยุคบุกเบิกที่จะทำให้คุณวางแผนรบและสนุกไปกับการสร้างฐานรบในแบบของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น Zerg ที่สร้างได้รวดเร็วเน้นจู่โจมสายฟ้าฟาด กับการสร้างฐานเพื่อเพิ่มจำนวนลูกน้องแปลงร่างอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณชอบเกมเร็ว เราขอแนะนำ Zerg ผู้ที่พร้อมจะพาคุณบุกตั้งแต่ต้นเกม จึงทำให้เป็นทีมที่น่ากลัวมากๆสำหรับต้นเกม Terran เผ่ามนุษย์ที่ใช้เวลาในการสร้างนาน แต่แลกมาด้วยความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นป้อมรถถังสุดไกลและแรง หรือจะเป็นยานบินสุดแกร่ง ถ้าคุณชอบความแรงและความแข็งแกร่งต้อง Terran Protoss ขวัญใจสมัยเด็กกับฐานทัพหุ่นยนต์แห่งยุคกับยานแมลงวันที่จะจัดการได้ทุกปัญหา สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับ Protoss ที่จะสร้างความปวดหัวให้กับทีมศัตรูก็คือเหล่าแมลงวันตัวน้อย ที่โจมตีเร็วและแรงโดยการคลิกสั่งเพียงครั้งเดียว ฐานนั้นก็จะระเบิดในพริบตา จึงทำให้เกม Starcraft เป็นเกมที่ไม่ควรพลาด สี่ Red Alert กับเกมวางแผนอีกหนึ่งเกมที่แนะนำให้ลองเล่นกันกับ เก้า ประเทศสุดร้อนแรงที่แตกต่าง อเมริกาจะมีพลทหารโดดร่ม เกาหลีเหนือเครื่องบินที่ล้ำสมัยที่สุด ฝรั่งเศสกับป้อมปืนใหญ่ที่ทรงพลังในการทำลายระยะไกล เยอรมนีกับรถถังสุดแกร่ง อังกฤษกับพลสไนเปอร์ที่แม่นยำในการฆ่าคน ลิเบียกับรถถังอานุภาพแรง คิวบา นักพลีชีพ รัสเซียรถถังไฟฟ้าสุดจี๊ดที่ต้องพูดถึงกัน กับ Red Alert ในยุคนั้นที่ทุกคนต้องคิดถึง มีคำฮิตอย่าเพิ่งบุกดิ ขอฟาร์มเงินก่อน และที่สุดคือไปโจมตีคนอื่นก่อน อย่าเพิ่งมาโจมตีเรา จึงทำให้เกม Red Alert เป็นที่ฮิตมากในช่วงนั้น ห้า daiblo สอง กับสุดยอดเกมแห่งยุคที่คุณไม่ควรพลาดกับเหล่าตัวละครมากมาย ทั้งความยากในการเล่น การเก็บเลเวล ที่คุณต้องชอบ และตัวละครมากมายที่ทำให้คุณยังจำกันได้ ไม่ว่าจะเป็น Paladin มี skill ออร่าช่วยสนับสนุนตัวเอง คนในปาร์ตี้หรือส่งผลเสียกับศัตรูอย่างรุนแรงมาก skill โจมตีรุนแรงทรงพลัง skill โล่ช่วยเพิ่มพลังป้องกัน และโจมตีเป้าหมายได้อย่างแน่นอน หนึ่งในอาชีพที่สามารถบิวมาฆ่าบอสได้ชิวๆที่สุดในเกม เผ่าอเมซอน มีการโจมตีระยะไกลมากมายหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นธนูปาหอกสายฟ้าใส่ศัตรู มีท่ายิงที่การันตีโดยเป้าหมายอย่างแน่นอน รวมถึงท่ายิงธนูมากมายที่ใช้สังหารศัตรูจากระยะไกลได้ สามารถเรียกวอลคารีมาช่วยสนับสนุนการต่อสู้ได้ และมีร่างปลอมไว้หลอกศัตรู Barbarian จุดเด่นเป็นอาชีพที่ถืออาวุธสองมือพร้อมกันสองชิ้นได้ สามารถพุ่งเข้าปะทะศัตรูหรือหนีออกจากการต่อสู้ได้ง่าย มีท่าโจมตีที่รุนแรงและดุเดือด มี skill ช่วย buff หรือข่มขวัญศัตรูได้ด้วยเสียงกู่ก้องแห่งสงครามของพวกเขา skill สาย passive ช่วยเพิ่มความสามารถด้านการต่อสู้และป้องกันได้ Necromancer มีคำสาปหลากหลายให้ใช้ ซึ่งส่งผลศัตรูได้อย่างรุนแรงมาก สามารถเรียกอสูรรับใช้จำนวนมากมาช่วยต่อสู้ได้ มี skill โจมตีที่ไม่ได้เป็นธาตุใดๆ Sorceress มี teleport ที่เดินทางไปไหนมาไหนดีที่สุดในเกม มี skill ที่ตัดเลือดของศัตรูที่ไม่ต้านทานสายฟ้า ไม่เว้นแม้แต่บอสจนเหลือหนึ่งในสี่หลอดได้ในระยะเวลาไม่กี่วิ มี buff ต่างๆในการใช้ความโหดผมแนะนำ Sorceress skill เวทน้ำแข็งสุดแรงที่ใช้ทีตายหมดยกกระดาน Assassin อาชีพที่สามารถวางกับดักโจมตีได้โดยที่ตัวเองไม่ต้องเข้าไปในระยะประชิดด้วยความแรงของ trap ที่เราใส่ศัตรู จึงทำให้ Assassin เป็นอาชีพที่ไม่ต้องเสี่ยงกับการต่อสู้ระยะประชิดใดๆทั้งสิ้น และ Durance แปลงร่างเป็นหมาป่าหรือหมีเพิ่มความสามารถได้ มี skill สายเวทหลากหลายแบบให้เลือกใช้ เรียกสัตว์ป่าหลายชนิดมาช่วยต่อสู้ได้ รวมถึงวิญญาณที่ buff ความสามารถด้วยออร่าได้ จึงทำให้เกมนี้อยู่ในใจของใครหลายๆ คน จบกันไปแล้วสำหรับ ห้า เกมในตำนานที่ต้องพูดถึง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ด้วย เพื่อนๆ คนไหนมีเกมในดวงใจ อย่าลืมพิมพ์บอกกันไว้ด้วยนะครับ